ค่าเบียร์อะไร
สบายดีทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Saiyfon Thongpaserd เซนแนวเนาะเออเมื่อนี้ก็แบบว่าเอ่อ
อยู่ที่ทาแขกเลย
วันเสาร์เนาะเฮาก็เลยแบบว่า
ขี่รถแล่น
หิวตีนเด็กท่าแขกเนาะวันนี้เฮาจะไปท่าแขกเอ่อไปดินเสียไปดินท่าฝรั่งเนาะ
แม่นแล้วเขากำลังจะไปทาฝรั่งนะทุกคน
นั่นแหละวันนี้เราจะไปเที่ยวท่าฝรั่งนะทุกคนเออตอนนี้เฮาท่าแขกแล้วเดี๋ยวอ่าเฮากำลังจะไปกินข้าวเนาะมาเมื่อวานนี้แต่ว่ามื้อนี้เฮา พักผ่อนเนาะเมื่อคืนแล้วก็ไปเล่นไปเที่ยวล่ะอ๋อ
เอาเมากรุบกริบเลย
เมามาแบบกรุบกริบนะเดี๋ยวเมื่อนี้เดี๋ยวเดี๋ยวจังไรครับไปกินข้าวก่อนหาบทกินข้าวก่อนเนาะไม่ไปแน่หูแน่ว่าอยู่ทางแขกหานใดก็หานใดที่แบบว่าอ่าแซ่บสุดแล้วก็แพงสุดนะแนะนำปลาบูด้วย
ดังๆแพง
<laughs> ปลาบูพร้อมเปย์จ้ะเออเดี๋ยวไปกันเลย
ไม่มีเงินนะ
ๆแต่อยู่น้ำซ้ายอยู่ซ้ายอยู่ใส่อยู่น้ำไผ่อยู่น้ำไผ่แล้วบัดแล้วล่ะเอ้าคือบ่พากันเอาเสือเสืออยู่น้ำไผ่ไผ่ก็ถามว่าเสืออยู่ใส่เสืออยู่ใส่คิดว่าเสืออยู่น้ำหมู่กันเองแล้วล่ะว่าต้องเสืออยู่น้ำภาษากี้แหละมันเอาไปแล้วมันมันไปกับหมู่มันพุ่นเศร้าหามึงกะบ่เห็นสิต้นก็เกรงใจกูแด่
อืม
เมี่ยงโทรหาตรงโทรหาหยัง
ตุกมึงโทรเนี่ย เออมึงโทรมาอย่าง
เอาว่ะ
มึงโทรหาหมู่เนี่ยหั่น
กูโทรกลุ่มว่ะ
เออ
เอากูเหงาดินี่
หวยเอ้ย
มึงยังไม่ทันมาจากเธอทางนี้บู
เออบ่เคยเลยกูก็อยากเข้าแท้
ทางไม่แดง
กูคือแต่งตัวบ่เหมาะกับการถ่ายรูป
มึงแต่งตัวแบบตลาดเลยคือแล้วเรื่องเปลี่ยนเกิด
ไม่ได้เกือบหยอก
และตอนนี้เฮาก็เอ่อมาฮอดแล้วทุกคนเนาะครับ เอ้ยปะปูก่อนเป็นไรเซียว มาครั้งแรกเนาะ
เหนื่อยมากเลย สวยสวย
แม่บเซล แม่บเซล
แม่น
เอ้ยหามึงเอ้ยก็ปะบูมาครั้งแรกแล้วท่านผู้ชมนั่นที่พาเดี๋ยวสิผมจะพาจะพาปะบูเข้าไปเล่นลองเบิ่งว่าว่ามันสวยไหม
เอาให้ดู ใช่แล้ว
อ๋ออ่ะโอเค เดี๋ยวทำไปกันเลย
คนมาปล่อย
โอ้ยหากินง่ายอีกแล้วอ่ะทุกคน
ปล่อยผี สองคนเนี่ยหากินง่าย
ปะบูหากินง่ายอีกแล้วอ่ะ
มึงก็กันนั่นแหละ เวลเวลครับ
ยินดีต้อนรับ welcome มาซานกันเลย
เขาต้องจ้างโฆษณาแล้วแหละเพียน
เออเฮาก็บ่เอาไปฉันตัว โอ้ยก็เลิศอยู่นะเธอ
วิวงามแฮงเนาะผมว่าเขาเจ้าย่อง
แต่ว่ายังบ่มีแต่บอลหนังนะเฮ้ยเอามาวันที่วันเสาร์นี่
เนาะ
เขาก็ต้องมาเล่นอยู่แล้วอะนะ
เราก็นั่ง
อืมปาทิโท
เอา
คือมันมีปลั๊กไฟ ไปไปไป
เจ้าเขาสิมาเฮ็ดหยังเนาะบ่มีเวียกบ่วะ
ท้ายคุณนะ
เฮ้ยเซลอะไรมานะแม่มึงบ่เอาบ่เดี๋ยวกูสิ AirDrop ให้มึง
แอร์ดรอปอย่าง
เอ้าสมมุติมึงอยากวิดีโอแล้วกูสิ
เออโอ
AirDrop ให้มึง
ตอนนี้เราก็มาฮอดแล้วนะทุกคน
สวยปะเซลสวยปะ
สวยกูนี่สวยตื่นสวย
อ้า
กูนี่ตื่นสวย
เออโอ้ยังมีบอลหนังอยู่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
งามแหง
เดี๋ยว
ไปหานี่พื้นยังบ่เซาปะนี่
บูเฮาล่องเรือเลยไหมบู
เธอก็ล่องเองเลย
โอ้
แล้วกูก็ AirDrop ให้มึง มึงก็ AirDrop ให้กูบัดนี้
เออ บู เห็นผู้ไหม เป็นตาแสบตาหนัวมากเลยอะนั่นน่ะนั่นน่ะเห็นป่ะเขาลอยเขาอัน
ไอ้น่ะ งามเนาะเอ้ยปลาบูกับไอ้ Saiyfon
Saiyfon แม่นบ่
แน่เขาแก้เสื้อนะบู เห็นไหมเห็นไหม
อยี่ใส่กูคือแนวบ่เห็น
เดี๋ยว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 
เอาแต่แซ่บแต่หนัวกันยัง
ตาแสบตาหนัวแท้ว่าออกออกมาเซียวออกออก <laughs> มื้อนี้อาจปะบูสิออกออกวาวทักแขกเด้อมื้อนี้น่ะเออ
มันสิดีว่ะ
สิดีสิ
มันสิดีสิดี
สิดีไหมผัวเราเสียนั้นบ่
อุ้ยป่า
มาครั้งแรกก็จะประมาณนี้เนาะอุปบู
อุ้ยป่าอุ้ยสวยมันคือชายหุ่มไห้
ปลาสู่ป่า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 ไอ้แม่เอามาปล่อยนี่ บู
ได้แล้วได้แล้ว
ปิ้งไก่นี่ล่ะปิ้งไก่
อ๋อป่าหลายหลายแต่ท่านผู้ชม
มีแล้วมีแล้วมาเลยเชียวมาเลยมาเลยมาเลย
ไปได้ไปได้ไปได้
ต้องมึงสั่งอย่างเนี้ยล่ะ
ยัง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 
ปิ้งไก่ค่ะปลาแดก
ป่าป่าน่ะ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 โคตรป่าเยอะมากเลยอะโอ้ยอยู่กูจะไปแกงใส่อันนั้นเด้โดเอ้ยจะไปต้มส้มเด้อ่าเป็นคือสิแซ่บคือสิแซ่บเด้อสู้บรรยากาศเป็นจังไดเสี่ยว
ก็สวยมากเลยนะทุกคน แบบงามแฮงขนาดแบบว่าวิวงามแล้วก็น้ำเย็นท่านมีผู้ชายมานั่งกอดแบบใกล้ๆนี่ก็สิไม่แฮง
โอ้ยปลาบูหีเคียวแล้วหนึ่งค่ะ
รีแพ้เข้า
รีเพย์ต้องเข้าปลาบูแล้วหนึ่ง
รีแพ้เข้าแล้วหนึ่ง
เออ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 
เขามีดนตรีในหัวใจ
เออเออเออสวยค่ะสวย
ว่าเขาซ้อม ทาซ้อมมือแรง
สวยแล้วหนึ่งจะเอ
ซ้อมทามือแรง
อเลิศนะเลิศในอ่าท่าฝรั่งนะ
พ่อคนพ่อคนแมงไว้
ปะบัวพูดไม่ไม่เพราะเลยอะ
ฉันขอโทษเอาไหม
เป็นเน็ตไอดอลอะไรที่แบบ
โอ้ยห่ามึง
พูดแล้วไม่เพราะมากเลยอะ
ป่าโคตรหลายเลยทุกคน
เอามาปิ้งจักโตบ่นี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 ่เฮ้ยมันมีเยื่อด้วยเฮ้ย
เขาให้จับ เขาให้จับบ่
มันมีเยื่อด้วยคือว่า แล้วก็เอาเอาปลาที่เขาก็ลักจับมาเลย นี่เอามาโยนโยนนี่แล้วก็จับมาเลย
ให้มันตอดตีนเขาอะ
ให้มันตอดแตดมาเลยอะเซลเซลสองหาผู้เบาไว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 เอ้
น่าจะพอได้อยู่
ย บ่ได้แม่นบ่ป้าป่าเออเออคนมานี่ก็หลายอยู่นะวันเสาร์อาทิตย์นะจะได้เช้าอ่านจะได้เดียวเดี๋ยวจะไม่ใส่ฝนกับปลาบูกันสิขี้ขี้เฮอเนาะไฟเฮอลิน แบบกรุบกริบกรุบกริบแบบคนรวยอะ
ลองเลยไปยังว่าตอนแรกไงวะ
เฮ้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 
เอามันกินยา
เฮ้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 
ไม่หอบไม่หอบไม่หอบไม่ไม่
เย็นไหมเย็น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 
ให้ไปตกลงน้ำนี่
แล้วเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเลยสิเจ้านี่เดี๋ยวเลย
เขาโฆษณาในเบียร์ได้เงินเท่าไหร่
บาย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 โฆษณาไปได้
เอาได้ไม่ได้เนาะเพลงนี้เนาะ
โอ้ทีมงานดีมากเลยท่านผู้ชม
เจ้าเด้เจ้าเบิดได้ไหม คือเมื่ออะไรไอ้กระกูอะไรกระกูเว้ย
ท่าฝรั่งท่าฝรั่งท่าฝรั่ง
ได้ฉันเห็นบอกงูดำๆมางูยักษ์
ยกแม่ยกแม่ยกแม่
เบิดเบิดอนาคตกูนี่กูสิตกแล้วมึงเลยเจ้าสองคนเจ็บปีเลยอันนี้เนี่ยสายลงเลยเนี่ยสาว
เจ็บเข่าเว้ยเว้ย
เบิดละ
ตุกท้ายให้แน่ตุกอ๋อตอนนี้ก็ขี่เฮือนะกำลังขี่เฮือเนาะตอนนี้
มึงอะไรเบอร์มึงอะไร
กำลังพายเฮือคายักกันท่านผู้ชม
หากูแข่งหากูแข่งหากูแข่งก่อน หากูแข่งก่อนหากูแข่งก่อน
เฮ้ยเขาเขาบายบายให้ยังคุณวะคุณวะเขาบายบายให้ยังหนักแล้วผลหนักแล้ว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 อาการหนักแล้วอะ
เออเราไปใส่นะ ตั้งลำเลยตั้งลำเลย เปียกมาเลยเปียกมาเลย
ไปค่ะพายแข่งให้แข่งกันแล้วนะนะ
เออมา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 เก็บเก็บมาไปเอง
ใหญ่นะ
ไป
ใหญ่นะ
เสียเวียเต้เสียเวียนะ
เอาเอาถ่ายโอ้โหถ่ายวิดีโออยู่นี่นะไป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 
อะไรวะเสียเวียวะเสียเวียวะ
ลงเบเลยลงเบเลย ไปยัง
บินมาบินมา
อ่ะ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 
ครับเชียวครับเอาแล้วมึงอยู่น้ำของเลยเชียวขอโทษเด้อ
เอาเลยมาดิเอาเลยมาดิเอาเลยมาดิ
เลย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 
อ้วนก้อนเป่ากูสิตายแล้วกู
กำลังแข่งเฮือกันเนาะกำลังแข่งเฮือกันเนาะตอนนี้
ลีกให้ลีกให้ลีกให้ดิไอ้ลีกให้ลีกน้ำใส่ไอ้ลีกให้ดิ
ไปศิษนะเนาะ
ชูถอยหลังชูปิ้งมาไว้เลย
พอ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 ตั้งมาก่อนตั้งมาก่อนพอตั้งมาก่อนตั้งมาก่อนตั้งมาก่อน
ให้กรรมการไปก่อน
หาเด้อหาเด้อเสียเสียพอพอพอ
ซีเบแก๊สหนึ่ง
หนึ่ง
สอง
สอง
สามเออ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 พายนะแม่นี่ก็เดินมาพายจักเทียโอ้แพ้เขาแล้วเนาะเออเอ็ดเอ็ดเอ็ดโอ้ยมาได้มาได้อันนี้นะกำลังมาถึงกำลังมาถึง เออเออสนเราเอาตัดแล้วสัวโอ้ย
ไป
เออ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 เอ็ดเอ็ดเอ้ย
ไปไวบุยไว
เอ็ดโอ้ยเซเบียแล้วล่างหนึ่งเซเบียแล้วล่างหนึ่ง
ข้าบูพายออกจวดบ้านเย้เออไปมาเขาจะใส่มันก็ไม่ออก
เออ
เดี๋ยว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 
เอ็ดเอ็ดตัดกำลังแล้วตัดกำลังแล้วตัดกำลัง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไปลงฮอดพุทธเลยนะลงฮอดพุทธเลยนะไปแวะกินเบียร์น้ำผู้สาวเลยนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเล็ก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 
โอ้ ยโอ้ยเขายังก่อไฟนี่นะ
โอ้ยข้าบูพายโอ้ยเบื่อเลยกู
อืมโอ้ ใจที่มาหาพบโกหกหน้าตาย ใจหนึ่งก็รักจำจริงฝังใจ ใจหนึ่ง
บอกกูด้วยเอาเลยกูด้วยเอาเลย
เซียวมาจากท่าฝรั่งเมื่อยบอโอ้ยอีห่ามึงเป็นอะไรมาจากท่าฝรั่งมวนบ่
ม่วน
เมื่อย อ๋อ ตอนนี้เราก็กำลังจะกลับเวียงจันทน์เนาะท่านผู้ชมเดี๋ยวเราอ่าแวะซื้ออ่า
ปวดฉันเยอะ
ขนมป้านเนาะ เพราะว่าถ้าไม่ไปมาท่าแขกนะต้องซื้อขนมป้านเพราะว่ามันเป็น signature ของท่าแขกนะท่านผู้ชม
ใครผัวเยอะก็ซื้อเยอะ
อ่ะเอ้ย เอ้ยเจ้านั้นมันหีเคียวไง
หายแล้วบ่เคยตัดออกหันหนูหัน
นะฮะเนี่ยไม่ไปที่ว่ามาท่าแขกต้องซื้อเนาะ
นี่ให้กูแล้วก็แล้วหกสิบ กูบ่ฮอด
ไกลไปไกลมากกันอ่าซื้อสร้อยแม่ค้าเด้อลดใส่ซาเปอร์เซ็นต์ว่าซันนะ เนี่ยจะได้เสียบซื้ออย่างมาในหน้า มีเงินว่ะ
จ่ายเงินรัวๆ
เออ
โอ้ยเอาอีกสิบพัน
เออแต่แล้วรวยเนาะเพื่อนเรารวยมากเลยอ่ะ
พอดีห้าพัน
หกสิบหกสิบสาม
ก็ซื้อ
เออ
โอ้ยเมื่อวานนี่ก็ซื้อฝากไปสยะเมื่อนี้ฝากไปสนี่
ฝากไปอ่าอุดมไซ
โอ้ยตายแล้ว
เออ แล้วก็อ่า หัวพัน
โอ้ยเหลือมากเลย รีแพร์เข้าแล้วหนึ่งกะหรี่มากเลยนะฮะเพราะว่าก็ก็แล้วแต่เนาะมีอันแฟนหลายบอลเนาะก็
เธอต้องเปิดแล้วล่ะ
อืม
เออ
ยังจะใส่ข้างๆหลายนะตัว
อย่าคืออย่าง
โอ้ย
อย่าคืออย่าง
โฆษณาในโทรทัศน์นะ
โอ้แต่แล้วดาราเลเลเซเลบขนาดนี้เขาไม่รู้กัน อันนั้นแล้วล่ะไปอยู่หมองไหนมานะถามเขาคนนี้สิชื่อบ่ชื่อบ่
สายฝน
นั่นไง เออ อันนั้นมากเลยอ่ะเขาเรียกว่าโลโซมากเลย ไม่รู้เซเลบอ่ะบูทำยังไงดีอ่ะ เราต้องพังร้านแล้วปะ
ฟังอะไรตลอด
เออ
โปรโมทให้แล้วหลายแล้วก็แถมไหมฮะ
เออโปรโมทให้ได้นี่
แล้วก็แถมไหมฮะ
อ้าย
โอ้ย
แม่ค้าสวยมากเลยอ่ะ เอามาอีกอันหนึ่ง <laughs> เด้อเข้าใจเด้อเข้าใจเด้อ
รีเพย์ต้องเข้าแล้วล่ะ
ก็เลิศอยู่นะก็เลิศอยู่ พอได้อยู่เอามันเป็น step ของเฮานะ มันเป็น step step การอ่ายั่วกินของเฮา
หาซิปเนาะ
เอออ่าเดี๋ยวเฮาพอกันอยู่เวียงจันทน์เลยนะทุกคน
เหลือสี่
บ๊ายบาย
อ่าเหลือสามสิบเจ็ด.